สวัสดีครับ บ่อปลาสายัญการ์เด้นวัน บ้านแป้นใต้หมู่6เปิดตกเบ็ด เบ็ดทุกชนิด คันละ200 บาท วันที่31ที่1ที่2 3 วันนะครับ ปีใหม่นี่ไฟบ่ฮู้จะไปที่ไหนก็เจิญนะครับเด้อตกเบ็ดบ่อปลาครับเด้อ บ่อปลาเป็นธรรมศาสตร์ที่ดี อากาศสดใส ลมเย็นสบาย ปลามีหนักครับปลาตัวใหญ่ หลายผืดหลายพัน หลายชนิดบ่อปลาใหญ่ประมาณ1 ไร่กว่า วันที่31วันที่1ที่2ไฟหูไปไหนเจิญนะครับเด้อ เบ็ดคันละ200 บาท คิดถูกๆ ตกเอาปลากันเอาหมกเอาหมวนนะครับเด้อ พอปลาในสระนะครับเด้อปลาหนักปลาใหญ่ หลายฝืดหลายฟันหลายชนิด มีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ เจิญนะครับเด้อปลาหนักขนาดครับ รับรองว่าได้ปลากันทุกคู่ทุกคนแน่นอนครับ ใช้ได้บ่ถึง2 กิโลนี่คืนสตังค์ครับ